เด็กหนุ่มที่เกิดในหมู่บ้าน ลูกหลานชาวป่าชาวเขามาแต่กำเนิด แต่กลับไปเติบโตมีชีวิตร่ำเรียนอยู่ในเมือง กับญาติญาติฝ่ายแม่ตั้งแต่เด็ก แม้จะเป็นลูกของพรานที่มีฝีมือของหมู่บ้าน แต่ก็ไม่เคยเรียนรู้เรื่องราวของสัตว์หรือผืนป่ามาก่อนเลย เมื่อเติบโตเป็นหนุ่ม สายเลือดของชาวป่าก็ทำให้รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตในเมือง ที่ต้องปากกัดตีนถีบดิ้นรนหากินอยู่ตลอดเวลา หากหยุดเมื่อใดเป็นต้องอดอยากปากแห้งไม่มีกิน ทุกอย่างต้องหาซื้อหาแลกกันด้วยเงิน ไม่เหมือนกับชีวิตบ้านป่า แม้จะไม่เคยได้สัมผัส แต่ทุกครั้งที่กลับไปเยี่ยมเยือนพ่อแม่ ก็ได้รู้ได้เห็น ถึงความอยู่ดีมีสุข เรียกหาเรียกกินแลกเปลี่ยนกันได้ทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องใช้เงินทองอะไร ของกินใช้ก็หากินหาสร้างเอามาจากป่าแถบนั้นทั้งสิ้น ไม่ว่าอาหารหรือยาสมุนไพรจึงได้ตัดสินใจกลับมาใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเกิดของตน เป็นช่วงจังหวะที่แม่ก็แก่เฒ่า พ่อก็มาตายด้วยโรคชรา กลับมาจัดการเรื่องพ่อแม่ ก็ไม่ย้อนกลับเข้าเมืองไปอีกเลย เริ่มเรียนรู้วิธีหากินต่างๆจากชาวบ้าน ทีละอย่างสองอย่าง ไม่ยากไม่เย็นไม่เร่งไม่รีบเหมือนชีวิตในเมือง แถมยังมีความสุขมากด้วยซ้ำ แม่ก็มีความสุขที่ลูกชายกลับมาอยู่เป็นเพื่อนในบั้นปลายของชีวิต ได้ชื่อเรียกขานใหม่จากชาวบ้านว่าพรานศิลป์ เป็นที่ชื่นชอบของเจ้าตัวเป็นอย่างมาก เพราะเดิมทีก็เป็นทายาทของพรานเก่า อย่างพ่อของตนเองอยู่แล้ว ซึ่งอันที่จริงผู้ที่จะได้ขึ้นชื่อว่าพรานนำหน้านั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เจ้าศิลป์มักจะเข้าป่าไปล่าสัตว์นั่งห้างกับพรานรุ่นพ่ออยู่เป็นประจำ แม้จะยังไม่มีประสบการณ์และความชำนาญมากมายนัก ล่าได้บ้างไม่ได้บ้างเป็นเรื่องธรรมดาของพรานใหม่ ปืนยาวของพ่อทิ้งไว้ให้ก็ยังใช้การได้ดี แต่ยังยิงไม่แม่นก็เท่านั้น ต้องเรียนรู้ฝึกฝนอีกหลายอย่าง ไม่เว้นแม้แต่เรื่องพิธีกรรมคาถาอาคมต่างๆที่ต้องใช้ในป่าด้วย แม่ก็เห็นสมควรจึงพาไปฝากไว้กับพรานเฒ่าในหมู่บ้าน ซึ่งก็เป็นเพื่อนเก่าเพื่อนสนิทของผู้เป็นพ่อของพรานหนุ่มนั่นเอง เจ้าศิลป์ก็ได้รับการถ่ายทอดทุกสิ่งทุกอย่างจากพรานเฒ่า ไม่ว่าจะเป็นวิชาอาคม ความรู้ในด้านไหนๆจนหมดสิ้น โดยใช้เวลาไม่นานมากนัก ด้วยความที่เป็นคนหัวไว เพราะเคยร่ำเรียนหนังสือหนังหามามาก เป็นที่ชื่นชอบของพรานเฒ่าเป็นอย่างมาก เหลือเพียงแต่การต้องไปหาประสบการณ์เอาเพิ่มเติมเท่านั้น นิสัยใจคอของพรานศิลป์ไม่ผิดเพี้ยนไปจากผู้เป็นพ่อเลยแม้แต่น้อย ทำให้พรานเฒ่านึกถึงวันเก่าๆเมื่อครั้งในสมัยหนุ่มๆ ที่พากันเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอย่างมีความสุข จวบจนต้องเกษียณตัวเองออกไปด้วยความชรา แต่กับพรานเฒ่านั้นยังดูแข็งแรงกระชุ่มกระชวยดีอยู่ ยิ่งมาเจอกับคนถูกคอถูกใจกับเจ้าสินพรานหนุ่มด้วยแล้วก็ยิ่งทำให้เลือดพรานเก่าสูบฉีดพุ่งพล่านขึ้นมาอีกครั้งเห็นว่าเจ้าสินเข้าไปล่าสัตว์ในป่ามาก็หลายครั้งแล้วแต่ก็ยังไม่เคยเข้าป่าลึกหรือค้างคืนนั่งห้างเลยแม้แต่ครั้งเดียวตั้งแต่เริ่มคิด ที่จะเป็นพรานล่าสัตว์หาเลี้ยงตนเองและแม่ และดูท่าว่าจะไม่เคยพบเจอกับสัตว์ใหญ่ๆมาก่อนแน่นอนจึงได้ตั้งใจหวนคืนเข้าป่าอีกสักครั้งไปกับเจ้าสินก็คงจะเหมือนกับบรรยากาศเก่าๆที่เคยไปกับเพื่อนรัก จะได้สอนวิธีการใช้ปืนอย่างแม่นยำอีกอย่างให้กับเจ้าสินด้วย ถึงจะเรียกกันได้ว่าสมแล้วที่เป็นลูกหลานของพรานฝีมือดี ไม่เสียชื่อพ่อที่สร้างสมบารมีเอาไว้ให้พรานรุ่นหลังๆได้นับถือ วันรุ่งฟ้าใส ถึงเวลาเหมาะกับการที่จะพาเจ้าสินเข้าป่าเสียทีเพราะก่อนหน้านั้นพรานหนุ่มรุ่นพ่อไม่มีใครกล้าเข้าป่าลึกมาก่อนเพราะเกรงว่าจะเกิดเรื่องผิดพลาดขึ้นมาจะรับผิดชอบกันไม่ไหว ไม่ใช่กับพรานเหล่านั้นแต่กับเจ้าสินซะมากกว่าที่ไม่มีประสบการณ์ใดๆเลยต้องทำให้เจ้าสินได้ประสบการณ์และมั่นใจตัวเองให้มากขึ้นหากว่าเจอกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันอะไรเกิดขึ้นก็ตามต้องมีสติไม่เช่นนั้น วิชาอาคมอะไรก็ไม่สามารถจะช่วยอะไรไว้ได้แม้แต่ชีวิต ทั้งคู่พากันเดินเข้าป่าไปตั้งแต่เช้าตรู่ เพราะพรานเฒ่าไม่ได้เข้าป่าหรือเดินทางไกลมานานอาจจะเหนื่อยล้า ทำให้แกเดินทางใช้เวลามากขึ้นกว่าที่จะถึงที่หมาย กลางป่าฝั่งเขาด้านหลังนั้นไม่ค่อยที่จะมีพรานข้ามไป นอกจากไกลแล้ว สัตว์ป่าก็ยังชุกชุมมันไม่ได้ต่างอะไรกัน และก็คงจะมีแต่พรานฝั่งพม่าที่อาจจะเข้ามาล่าสัตว์ในแถบๆนั้นบ้าง และมันก็เป็นที่ที่พรานเฒ่ากับพ่อของเจ้าสินข้ามไปเป็นประจำสมัยที่ยังเป็นหนุ่มแน่นแข็งแรงกันอยู่ ซึ่งพรานรุ่นหลังๆนั้นอาจจะไม่รู้มาก่อน แม้จะไม่ได้เข้าไปนานแต่พรานเฒ่าก็ยังจดจำได้ดี ด้วยลักษณะของเนินเขาเนินหิน แม้แต่ต้นไม้รกหนาทึบกว่าเดิมไปมากเกือบค่ำก็ถึงที่หมายจนได้ด้วยความตื่นตาตื่นใจของเจ้าสินและความเหมื่อยล้าของพรานเฒ่า แต่ก็ยังรู้สึกดีแม้จะเพลียๆไปบ้าง สอนให้เจ้าสินหาตัดไม้ขนาดที่ต้องการและปีนขึ้นไปมัดห้าง ทั้งสอนถึงการเลือกต้นไม้และการมัดห้างจนเสร็จเรียบร้อยดี ก็พากันนั่งห้างกินข้าวกินน้ำเพราะมืดค่ำลงอย่างรวดเร็วแถวนั้นมันจะมีสัตว์ใหญ่ๆผ่านไปมาให้เห็นในสมัยก่อน พรานเฒ่าคิดว่าผ่านไปนานก็คงจะไม่มีอะไรต่างกัน เพราะด้วยลักษณะของป่าที่รกครึ้มมากกว่าเดิม คงจะไม่น่ามีพรานที่เหยียบย่ำเข้าไปนานมากแล้ว เพราะไม่เห็นร่องรอยอะไรเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและก็ไม่ใส่ใจอะไรมากมายนักยิ่งดึกเจ้าสินก็ยิ่งดูตื่นเต้นกำปืนแน่นจนเหงื่อเปียกชุ่ม วิธีการใช้ปืนให้ยิงให้แม่นยำก็ได้สอนมาแล้วระหว่างทางจะมีโอกาสได้ยิงสัตว์ใหญ่จริงๆก็คราวนี้แหละ เมื่ออยู่ในป่าจะไม่มีการสอนหรือแนะนำอะไรกันอีกเพราะจะไม่มีการพูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นพรานที่ไหนก็ตาม พรานเฒ่าได้แต่เฝ้ามองพรานหนุ่มอยู่เงียบๆที่จะเงื้อไปทางโน้นทางนี้ที นั่งนิ่งกันอยู่แบบนั้นไม่มีสัตว์ป่าโผล่ออกมาให้เห็นเลยสักตัว ไม่มีแม้แต่เสียงจิ้งหรีดเลไลให้ได้ยินเป็นที่ผิดสังเกต เจ้าสินเริ่มกระวนกระวายว่าคงจะไม่ได้เห็นหรือว่าได้ยินสัตว์ใหญ่แน่ๆสองยามก็แล้วสามยามก็แล้วก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆให้เห็น พรานเฒ่ากลับนิ่งเฉยเหมือนจะรู้อะไรในใจอยู่คนเดียวว่าอะไรเป็นอะไร ปล่อยให้พรานหนุ่มร้อนรนไปแบบนั้นอีกครู่ใหญ่ๆ ก็มีเสียงบางสิ่งบางอย่างเหยียบย่ำใบไม้แห้งใกล้เข้ามาอย่างแผ่วเบาท่ามกลางความเงียบกริบยังไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร เจ้าสินกระชากปืนส่องหาที่มาของเสียงนั่นจนเห็นร่างตะคุ่มตะคุ่มอยู่ไม่ไกล ก็เตรียมจะลั่นกระสุนเข้าใส่แต่พอร่างนั้นโผล่เข้ามาให้เห็นชัดๆกลับทำท่าทางตกใจ หันปลายกระบอกปืนหนีเพราะว่าร่างนั้นมันเป็นคน ชายชราที่ไหนกันช่างกล้ามาเดินค่ำๆมืดๆเจ้าสินคิดอยู่ในใจและหันมาสบตาพรานเฒ่าเพราะไม่แน่ใจว่านั่นใช่คนหรือไม่หรืออาจจะเป็นผีป่าผีไพร แต่พรานเฒ่าแกก็ไม่ได้พูดอะไร สายตาของเจ้าสินยังคงจับจ้องมาที่ร่างของชายชรานั้นไม่ลดละจนเดินมาถึงใต้ต้นไม้แล้วก็หยุดนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง จนเจ้าสินต้องมองลอดลูกไม้นั่งห้างลงไปดูว่าชายชรานั่นจะไปไหนและทำอะไร พริบตาร่างนั้นก็แหงนขึ้นมาสบตากับเจ้าสินอย่างจัง ทำเอาพรานหนุ่มตกใจเพราะไม่คิดว่าชายชรานั่นจะรู้ว่ามีใครอยู่ที่นั่น ซ้ำบนต้นไม้ก็มืดไม่น่าจะมองเห็นได้ง่ายๆไม่เพียงแค่มองชายชรายังส่งเสียงร้องเรียกขอน้ำจากเจ้าสินอีกด้วย บอกว่าตนเองหลงป่ามาไกลหิวน้ำเหลือเกิน หิวก็หิวไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยเจ้าสินบอกให้ชายชรานั้นปีนขึ้นมาซะก่อน เพราะเห็นว่ายังมีเรี่ยวแรงดีอยู่ จะได้พักกินน้ำกินข้าวห่อที่เหลือเดี๋ยวสัตว์ป่าจะโผล่มาเห็นซะก่อน แต่ตาแก่ชายชราบอกว่าคงจะไม่มีเรี่ยวแรงปีนขึ้นไป เจ้าสินจึงได้หย่อนกระบอกน้ำกับข้าวห่อลงไปให้ หล่นไปถึงพื้นตาแก่กลับนิ่งเฉยไม่หยิบไม่จับขึ้นมากิน บอกว่าไม่มีแรงจะจับต้องอะไรอีกแล้วพ่อหนุ่ม เจ้าสินทำท่าลังเลนิดหน่อยก็เตรียมจะปีนลงไป ทิ้งปืนเอาไว้ด้านบนไม่บอกไม่กล่าวอะไรพรานเฒ่า พอเห็นพรานหนุ่มกำลังปีนลงไป ตาแก่ก็ยิ้มกลิ่มที่มุมปาก ลงไปได้ครึ่งทางเสียงปืนก็ระเบิดขึ้นดังเสียงสนั่น หันขึ้นไปมองก็เห็นพรานเฒ่าส่องปลายกระบอกปืนลงไปด้านล่างห้าง เจ้าสินจึงหันลงไปดูตาแก่นั่นก็ตกใจสุดขีด มือเท้าอ่อนลื่นไถลตกลงจากต้นไม้เสียงดังตุบ ร้องลั่นด้วยความหวาดกลัวสุดขีดเสียงพรานเฒ่าร้องเบาๆว่ามันตายแล้ว เจ้าสินจึงได้หันไปมองร่างที่นอนนิ่งๆอยู่ใกล้ๆตัวที่เห็นว่าร่างนั้นเป็นเสือแก่นอนตายจมกองเลือด ที่ไหลทะลักออกมาจากหัวไม่หยุด ด้วยคมกระสุนของพรานเฒ่า ถึงได้รู้ว่าตาแก่นั่นเป็นเสือสมิง พรานเฒ่าแกก็ไม่ได้พูดอะไรอีก ปล่อยให้เจ้าสินตั้งสติแล้วก็รีบปีนกลับขึ้นมาบนนั่งห้างตามเดิม พากันนั่งเงียบไม่พูดไม่จาอะไร ถึงได้รู้ว่าความประมาท วิชาอาคมที่ร่ำเรียนมาจะไม่ช่วยอะไรเลย จะต้องใช้สติพิจารณาร่วมด้วยถึงจะปลอดภัยในยามเข้าป่า คราวนี้พรานหนุ่มระลึกได้เอง โดยที่พรานเฒ่าไม่ต้องสอนอีก รุ่งสางก็เริ่มมีสัตว์ป่าลงมาหากิน จนมองเห็นเก้งตัวอ้วนพีตัวหนึ่ง ถึงได้เลือกยิงเก้งตัวนั้นด้วยสติที่ตั้งมั่นมากกว่าเดิม ใช้ปืนได้อย่างแม่นยำ กระสุนพุ่งเข้าหัวเหยื่อแบบไม่ต้องทรมาน ผ่านบททดสอบถึงขั้นเรียกว่าผ่านได้เต็มตัว พรานเฒ่านั่งยิ้มกิ่มด้วยความสุขสุดท้ายในชีวิต ที่ได้เข้าป่ามานั่งห้างกับเจ้าสินลูกชายของเพื่อนรักอีกครั้ง ส่งต่ออาชีพพรานให้เจ้าสินได้อย่างภาคภูมิใจ หลังจากนั้น เจ้าสินก็ได้ใช้อาชีพเป็นพรานล่าสัตว์ มีครอบครัวหาเลี้ยงลูกเมียและแม่ชรา ใช้ชีวิตคนป่าคนดงดังสมที่ตั้งใจไว้